พ่อสุด ขอบคุณมากๆเนี่ยที่เขาเรียกบล็อกไม่คีบบุหรี่หรือที่คนบางคนทีเขาเรียกบล็อกเสือโฮ เหรียญบล็อกนี้ผมชอบมากเป็นพิเศษ ถ้าถามผมนะ ผมชอบเหรียญบล็อกนี้ เพราะคนที่รับจากมือหลวงพ่อ มักจะได้เหรียญบล็อกนี้ทั้งสิ้นครับ คนที่บอกเก๊อะ ลองถามเขาไหมเคยเข้าวัดเปล่า รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับตอนสร้างพระตอนทำต้นทุนเหรียญกี่บาท ตอนแจกต้นทุนเหรียญกี่บาทปั๊มที่โรงงานอะไรถ้าเขาตอบไม่ได้แสดงว่าเขาไม่รู้เรื่อง เกี่ยวกับเหรียญรุ่นนั้นๆก็เล่นตามที่รุ่นพี่เคยขายกันมาแล้วก็จำให้มันเหมือนที่เคยขายกันแล้วก็บอกแบบนี้มาตรฐาน บล็อกไหนที่มีน้อยจริงๆควรจะมีคุณค่า นะครับ คนที่เอาพระหลวงพ่อขึ้นมาขายส่วนมากไม่ใช่คนที่ทำบุญกับหลวงพ่อไว้ เพราะคนที่ทำบุญกับหลวงพ่อฟังผมนะครับมักไม่ขาย ทุกวันนี้ข้อมูลพระเครื่องเราให้ความสำคัญกับคนขายซึ่งเป็นคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับหลวงพ่อเลยไม่ได้รักไม่ได้ห่วงแหนหลวงพ่อจ้องจะขายอย่างเดียว คุณคิดว่านั่นมันเป็นข้อมูลที่เรียกว่ามาตรฐานได้ไหมอ่ะ แน่นอนครับคนที่รับมาเมื่อ 30-40 ปีที่แล้วก็ต้องมีปัญหากับเซียนพระแน่นอน อันนี้คือคุณดูพระไม่เป็น ถ้าคุณดูเป็นพระแท้เนี่ยคือหลวงพ่อเสก หาอะไรยืนยันว่าหลวงพ่อเสกจริง นะครับเหรียญเนี่ย ผมซื้อทุกเหรียญที่มาหาผม มากแล้วก็อยากซื้อมากกว่าเหรียญ17ที่คุณขายกันเป็นแสนอีก เพราะเหรียญเนี้ย คนที่ได้มักจะได้รับจากมือหลวงพ่อ คนที่มาตีเก๊อะคุณไม่ถามดิ นะอายุเท่าไหร่เป็นกรรมการตัดสินโต๊ะสมุทรสาครไหม มีอะไรยืนยัน ว่าเขารู้จริงนอกจาก เปิดตั้งเพจขึ้นมาขายพระ นะฉะนั้นใครมีมาส่งมาขายผมก็ซื้อถ้าผมไม่ได้ยืมตังค์พวกเขามาซื้อ ก็หามาขายผมสิคุณก็ได้ตังค์ แต่เวลาให้หามาขายหาได้ไหมหาไม่ได้หรอก เพราะอะไรเพราะพระแท้เนี่ยคนที่เขารับมาเขาก็ไม่ค่อยขายกัน แล้วถามว่าทำไมผมจึงตื่นเต้นกับเหรียญที่ผมตื่นเต้นมากกว่าเหรียญที่ผมเล่นเป็นแล้วอ่ะเพราะอะไร เหรียญน่ะที่ทำนิกเกิลกระไหลทองคือสร้างน้อย ถูกป่ะอ่ะเรามาเล่าถึงเหรียญนี้กัน เรามาเล่าถึงเหรียญนี้กันเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้ถูกสร้างขึ้นในปี17โดยผู้ที่ออกทุนสร้าง คือ หลวงตาจง หลวงตาจงเป็นใคร หลวงตาจงเนี่ยสมัยก่อนแกเป็นหลงจู้หลงฝิ่นก็สมัยก่อนฝิ่นมันถูกกฎหมาย ถูกไหมพอทีหลังมาออกกฎหมายว่าฝิ่นผิดกฎหมายก็คนมาลักไปแล้วอ่ะคือเหมือนคนมันติดไปแล้วอ่ะถูกไหมครับเพราะสุดเนี่ยแกไม่ได้มาอยู่วัดกาหลงวัดแรกนะแกอยู่วัดในกรุงเทพมาก่อนนะรู้จักกันสนิทกันท่านก็เลยมาบวชกับหลวงพ่อสุด ซึ่งตอนที่ท่านไม่ได้บวชในหลวงตาจงเนี่ยตอนเป็นหลงจู้หลงฝิ่นมีตังเนี่ยทำบุญหมดเลยนะวัดนาโคกวัดอะไรนะครับวัดชายทะเลเนี่ยมีชื่อทั้งหมด นะครับแล้วทำไมจึงต้องทำเหรียญนี้ขึ้นมาเพราะว่าเหรียญปี17ไอ้บล็อก A B C ที่คุณมาแยกกันนะสมัยก่อนเขาก็ไม่ได้แยกเป็นเหรียญที่ทำให้จองเหรียญที่ทำให้จองเนี่ยหลวงพ่อไม่สามารถที่จะแจกได้เต็มไม้เต็มมือเพราะเขามีเจ้าภาพแต่เวลาคนมาเจอหลวงพ่อก็หลวงพ่อขอ หลวงพ่อให้ไม่ได้อะเพราะมันเป็นเหรียญมีเจ้าภาพอะ หลวงตาจงเนี่ยแกก็เลยทำเหรียญเนี้ยให้หลวงพ่อไว้เพื่อแจก ผมจึงบอกไงครับว่าเหรียญเนี้ย คนที่คิดว่าเก๊คือไม่รู้และไม่รับความรู้คุณไปถามนะคนที่เล่นพระมามากกว่า20 ปี เขาจะบอกหมดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้หลวงตาจงมีตัวตนไหม แน่นอนครับหลวงตาจงมีตัวตน ใช่ไหม <laughs> ทายาทของเขาก็ยังมีตัวตน ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเหรียญเนี้ยคนที่รับกับมือหลวงปู่เยอะมาก คือคนที่รับแจกจากหลวงปู่มักจะเป็นเหรียญบล็อกนี้หมดเลย เหรียญเก๊เขาไม่ทำชุบนิกเกิลไม่ทำกระไหลทองไม่ทำรมดำไม่ทำอะไรให้มันซับซ้อนหรอกครับ
จุ่มทีเดียวแหละครับ
ถ้าเล่นพระมานานๆจะรู้ว่าของเก๊เนี่ยมันจะไม่ลงทุนทำอะไรที่ หลายแบบพิสดารซับซ้อน นะครับ คราวนี้เหรียญเนี้ยเมื่อผมเป็นคนให้ความสำคัญ ผมเจอคนสร้างผมเจอทายาทคนสร้างผมเจอคนรับผมเจอประวัติผมก็ต้องซื้อเก็บผมคือคนรู้อ่ะจะให้ผมไปเชื่อคนไม่รู้มันก็ไม่ได้ถูกไหมครับเหมือนผมไปเจอหินก้อนนึงเนี่ย ข้างในมันเป็นพลอยอ่ะถูกป่ะไอคนดูพลอยไม่เป็นไม่ซื้อ แต่ผมเป็นคนดูพลอยเป็นผมก็ต้องซื้อถูกไหม แล้วเวลาผมซื้อมาร่ำรวยไอ้พวกนั้นได้แต่อะไรอิจฉา ไม่เอานะวันนี้เรามาหาเรามาถ้าเกิดว่าคิดว่านะครับใครโอเคจริงก็ให้ไปเอาหาข้อมูลมาหักล้างในเรื่องราวของที่ผมเล่ามาหลวงตาจงมีตัวตนจริงหรือเปล่า เหรียญนี้มีคนมาแจกที่วัดบางคนทีจริงไหม เพราะตอนนั้นเนี่ยอาจารย์หลาเนี่ยก็เป็นศิษย์หลวงพ่อสุดเป็นศิษย์น้องพ่อสุดเนี่ยให้อาจารย์ตีไปเอามาแจกที่งานวัดบางคนที เห็นไหมฮะ แล้วเหรียญเนี่ยนะครับนายทหารนะเขาก็ยังรับมาตอนที่นะครับหลวงปู่บุญเนี่ยมาวัดดอนสลา พอสุดเนี่ยมาเสกเหรียญวัดดอนสลา ตอนปี20เหรียญที่สังฆราชมาเป็นนะฮะประธานจุดเทียนชัยอ่ะ เอานะเอาว่าผมข้อมูลที่ผมได้มาเนี่ย มันชัดเจนว่ามันเป็นเหรียญนะครับแท้แล้วกันแล้วผมเล่นพระมา20ปีมันก็เล่นคู่กับเหรียญไม่คีบบุหรี่มาตั้งแต่แรกแล้วอ่ะ เข้าใจไหมครับวันนี้มาถูกตีเก๊ผมก็เลยนั่งงงไง แต่ใครจะตีเก๊ก็ช่าง นะครับนะผมซื้อไงมันไม่เหมือนมันไอการตีเก๊อ่ะมันก็เหมือนกับเจอพระแท้แล้วดูไม่เป็นให้คนอื่นซื้อไปอ่ะมันก็ประมาณนั้นมันไม่ได้แตกต่างกันครับ การตีพระแท้เป็นเก๊ก็คือเหมือนกับเจอเหรียญแท้วางอยู่แต่ซื้อไม่เป็นปล่อยคนอื่นซื้อไปนั่นแหละ นะครับมันอารมณ์เดียวกัน นะฉะนั้นเหรียญนี้ คุณก็ไปหาข้อมูลมาหักล้างสิว่า นะครับมีการจัดสร้างให้หลวงปู่จริงไหมคนที่ได้รับแจกจากมือหลวงปู่มักเป็นเหรียญนี้ทั้งสิ้น มันก็อารมณ์เดียวกับเหรียญแจกทานปัจจุบัน
สมัยก่อนเขาเล่นจะเล่นถูกกว่าที่คิบุรี
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะเหรียญนี้มันแจกเหรียญแจกฟรีอ่ะกับเหรียญเสียตังค์อ่ะอะไรมันต้องแพงกว่ากัน ไอเหรียญเสียตังค์มันต้องแพงกว่าเพราะมันต้องมากกว่าต้นทุนที่ทำบุญมา แค่นั้นเอง
สนใจสั่งกล้อง1000X คุณภาพสูงจากผู้เชี่ยวชาญติดต่อได้นะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดกระดิ่งทั้งหมดเพื่อจะ